สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะคะสำหรับ ATLAS คือเราเราเราคิดว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้ทำ react ของ ATLAS มาสักพักหนึ่งแล้วเราก็ไปย้อนดูเรานึกออกแล้วว่าเราไม่ได้ทำเพลงที่รักครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนมันนานที่เราไม่ได้ react ATLAS แต่จริงๆเขาก็ปล่อยเพลงออกมาเป็น โอ เอส ที อ่ะแต่ครั้งนี้ ATLAS กลับมาเป็นแบบเป็นเพลงของที่ไม่ใช่ โอ เอส ที เนาะก็เป็น ATLAS อู้นะคะ Produced by URBOYTJ เดี๋ยวพูดถึงแบบภาพที่เขาปล่อยออกมาก่อน เออคลิปแรกใช่ไหมที่ปล่อยออกมาเป็นลิฟต์ คือพอเห็นลิฟต์เปิดปิดปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าแบบมันมีความ เรารู้สึกว่าเหมือนแบบ เรารู้สึกว่า ATLAS โตขึ้นอีกแล้ว คือจริงๆ ATLAS ก็จะเป็นวงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นแบบ character ผู้ชายที่ ผู้ชายที่มีความมั่นคงพอสมควรเลยอะไรเงี้ย ครั้งนี้ดูมีความมั่นคงมากขึ้น หมายถึงว่าแบบ character แบบ character ดูเป็นแบบ ผู้ชายวัยทำงานที่มีความมั่นคงหล่อรวยหมื่นล้านสะอาดแต่ มีความน่ากลัวนิดๆแบบเป็น character แบบเป็นเหมือนเฉดสีที่เขาเอามาใช้มันเป็นสีม่วงสีน้ำเงินปะเขาใช้ม่วงน้ำเงินในเฉดแล้วเรารู้สึกว่าแบบถ้าสมมติเราเรามองถึงความแบบ อันตรายร้อนแรงเราจะมองเป็นสีดำถูกไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยมันมีความม่วงน้ำเงินที่มันมีความเหมือน เหมือนเหมือนหลอดหลอดหลอดไฟ แอล อี ดี อะที่เขาเรียกว่าหลอดอะไรที่มันมีความแบบเหมือนนีออนเบาๆอะมันก็ให้มีความรู้สึกแบบความแบบปาร์ตี้มีความสนุกสนาน แต่ก็ยังมีความ เรารู้สึกว่าแบบมีความอันตรายเบาๆแบบดูเป็นผู้ชายอันตรายเป็นแบบ feel เล่นกับไฟแต่แบบไม่ไฟเฉดแดงแต่เป็นไฟเฉดม่วงน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยดูแบบดูมีความปาร์ตี้อะดูแบบเจ้าของผับเจ้าของคลับอะไรอย่างเงี้ยดูแบบดูแบบดูดูเป็นกลิ่นปาร์ตี้ซึ่งเรากำลังสงสัยว่าแบบเขาจะ คือมันเป็นวาเลนไทน์เนาะเดือนเนี้ย หลายๆวงก็จะปล่อยเพลงเกี่ยวกับความรักออกมาเราอยากรู้เหมือนกันว่า ATLAS เขาจะปล่อยเพลงแบบเกี่ยวกับความรักหรือเปล่าแล้วเป็นความรักเฉดไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ตื่นเต้นนะคะไปกันเลย แล้วก็ท่าเต้น ท่าเต้นก็มีความแบบ มีความเซ็กซี่แข็งแรงดูเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์อะไรแบบนี้แบบ โว้
Alright, we back again.
We back again
You know who it is. A T L A S.
โอ้ปาร์ตี้จริงๆด้วย
แค่เห็นเธอแล้วก็คิดไปไกลเธอน่าชื่อ
ว้าว
around where you going tonight
เธอไม่ว่าอะไรมันอยู่ด้วยกันก่อนไหมเธอทำให้คนอื่นดูธรรมดาฉันก็คงจะไม่ลาตา
ว้าย
เธอน่ะโคตรดูดี no cap and sexy คืนนี้เหงาจัง
ว้าว ว้าว
I'm so lonely
ถ้ามีเธออยู่ด้วยคงโอเค Yeah you make me crazy.
ว้าย
เจอแบบนี้ไม่ร้องก็ไม่ไหว You got me singing loud like
อู้ว้ายพี่จู
ใครจะไปทนจะไปทนเธอไม่ได้
ว้าวว้าว
ก็เธอเซ็กซี่ที่สุด
ว้าย
แต่อยากลองดิ
Hey do what you wanna do baby
เธอร้ายนะก็มาลองที
ว้า ว
Do what you wanna do
เดี๋ยวนี้มาคุยกันก่อน Here we go จะโอเคแล้วก็ไปกันต่อ เดี๋ยวนี้มาเจอกันก่อน Here we go ใครมาทักให้มันรอไปก่อน
มันเราไม่ไหวเราไม่ไหวแล้ว baby ต้องทำยังไงให้เธอได้ be my shawty
ทำให้เธอนั้นไม่เจ็บทำให้เธอนั้นไม่ปวดทำให้เธอนั้นร้องแค่ว่า
ว้าย
yeah yeah
เธอคนเดียวทำไมฉันร้องว่า damn ฉันจะไม่ยอมให้ใครวิ่งเซ
Damn
Baby เธอไม่ธรรมดา like this จะปล่อยเธอไปคงจะทำไม่ไหว
ว้ายน้องแทนยิ้มน่ารักมาก
เธอแบบนี้
ว้าย
ก็ไม่ไหว You got me singing
ว้ายว้ายโอ้ยตอนนี้ติดหูมาก
ใครจะไปทนจะไปทน
ว้าว
ก็เธอเซ็กซี่ที่สุด
ร้ายนะแต่อยากลองดี
Hey do what you wanna do baby เธอร้ายนะก็มาลองที So do what you wanna do yeah.
เดี๋ยวนะมาคุยกันก่อน Here we go เธอโอเคแล้วค่อยไปกันต่อเดี๋ยวนะมาเจอกันก่อน Here we go ใครมาทักให้มันรอไปก่อน
ว้าว
ดูดีแบบไม่เหมือนใคร
ว้าย
ดูไงก็ใช่
อู้ลมพัด
รู้ไหมว่าฉันชอบมองเธอที่สุดเลย
โอ้ยชอบ
ไม่ได้ทำตัวเจ้าชู้แต่ห้ามใจไงไม่รู้ 'Cause I just wanna love you yeah.
อู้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 โอ
ใครจะไป้ทนจะไปทนเธอไม่ได้
ว้าววิ
ก็เธอเซ็กซี่ที่สุดร้ายนะอยากลองดี
Hey do what you wanna do baby
ว้ายพี่ไหนสายตาว้ายพี่จู วิชวลมากตาแตกมากแบบแบบสายตาเป็นแบบที่เราคิดเลยเป็น feel ปาร์ตี้จริงๆด้วยอ่ะแบบ oh my god เป็นแบบ feel แบบจัดงานปาร์ตี้ในบ้านตัวเองแบบ rooftop rooftop บ้านตัวเองเพนท์เฮาส์จัดงานปาร์ตี้ในเพนท์เฮาส์ของตัวเองหมื่นล้านเนี่ยเป็นแบบที่เราคิดเลยแบบอ้ายไม่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันมีความแบบตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นเพลงที่มีกลิ่นความทันสมัยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีความแบบเรโทรเบาๆมันมีความแบบมันมีกลิ่นความ ความความเรโทรอ่ะเออแล้วมันด้วยด้วยคาแรด้วยเพลงแล้วก็ด้วยด้วย costume ด้วยเนาะ ซึ่งเรารู้สึกว่า visual มากคือแบบคือถ่ายออกมา visual แบบสุดๆทุกคนแบบจิกกล้องแบบ จิกกล้องเอาแบบที่สุดอะแบบสายตาทุกคนแบบที่สุดแบบไม่สามารถที่จะแบบไม่รู้จะไม่รู้จะพูดอะไรออกมาเลยอะตอนดูอะแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเราชอบเสียงมากอะเหมือนทุกคนมีเสียงที่แบบ ที่แบบ คือฟังแล้วต้องอ้า อย่างเงี้ยแบบต้องแบบต้อง react ทุกต้องมีเสียงโหยหวนออกมาจากเราในทุกๆคำที่เขาร้องออกมาของแต่ละคนน่ะ หล่อมาก เอ็ม วี นี้แบบแล้วก็เพลงมันมีความแบบ เพลงมันโยกอ่ะเพลงมันเต้นได้อ่ะแล้วเราชอบเราแบบเหมือนเราชอบท่าเต้นท่าทุกทุกท่าเต้นของเขาเลยเรามีท่าเต้นนี้ด้วย เราลองน้องแทดยืนตรงกลางอันนั้นจำได้จำได้จำได้มากแล้วก็เราชอบท่าแบบจืดจืดจืดแล้วก็หันมาจืดจืดแล้วก็ ไม่คือทุกคน visual มาก visual แบบ ปุ่นไม่รู้คือน่าจะเป็นเออร์วินที่เป็น center ไหมคะแต่คือคือจะบอกว่าแบบเป็นการเกลี่ย airtime ที่ดีมาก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 คือปุ่นรู้สึกจับจ้องได้ทุกคนแบบ ทุกคนจริงๆเหมือนรู้สึกว่าทุกอย่างมันเท่ากันหมดเลยอ่ะมันอาจมันคงไม่เท่าหรอกแต่เราไปทำรู้สึกว่าเราเห็นทุกคนแบบโชว์ทั้งเสียงแล้วก็ทั้ง visual ออกมาแล้วรู้สึกว่าแบบ มันเป็นเพลงที่แบบมันเป็นเพลงที่มีความเซ็กซี่มันมีคำว่าเซ็กซี่ด้วยนะมันเป็นเพลงที่มีความเซ็กซี่แล้วคราวนี้มันก็มีมีมีความแบบขายเสน่ห์อะทุกคนขายเสน่ห์ออกมาอะไรเงี้ยซึ่งเขาเราว่าเขาตีโจทย์การขายเสน่ห์แตกมากเพราะว่าทุกคนแบบเหมือนพอไม่ว่ากล้องจับใครอะ แบบ โอ้ my god ทุกคน หล่อมากคือไม่รู้จะพูดยังไงหล่อมากเพลงแบบ เพลงเพลงติดหูมากอู้อู้อู้ชอบมากอู้อู้อู้ทั้งเพลงเลยอะแบบรู้สึกอยากจะร้องอู้อู้ตลอดเวลาแบบมันหลอน <laughs> ไปดูกันอีกรอบทุกคนแล้วท่อนน้องแทดยิ้มอะ ไหนตรงไหนบุจำได้บุจำรอยยิ้มนั้นฝังอยู่ในหัว <laughs> แบบพอเปิดออกมาแบบ นี่แหละแบบที่คิด แบบงานปาร์ตี้แบบเพนท์เฮาส์เพนท์เฮาส์มันต้องอยู่ชั้นบนสุดป่ะเออเป็นเพนท์เฮาส์เป็นแบบซื้อทั้งโรซื้อทั้งแบบซื้อทั้ง ซื้อตรงนั้นไปเลยแบบอาจจะเจ้าของทั้งชั้นแต่ว่าแบบตรงนี้เป็นห้องปาร์ตี้ปาร์ตี้อะไรเงี้ยแบบแล้วก็นัดเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันเองที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะไปที่ร้านทำไมในเมื่อ เราก็มีห้องที่แบบจัดปาร์ตี้ได้ แบบดูหล่อรวยมากอะ
Alright.
เนี่ยแบบเหมือนแบบเป็นเจ้าของทั้ง row เป็นอาจจะเป็นเจ้าของทั้งชั้นแล้วก็แบบว่ามีห้องปาร์ตี้ของตัวเอง feel feel
We back again.
Be back again แบบ oh my god โอวิน ผมเออร์วินสีทองคือที่ เดี๋ยว เราชอบมุมอะมันเหมือน feel แบบ The Sims เบาๆเหมือน เหมือนพวกเขาไป The Sims อะเหมือนเป็นเกมอะเออมันให้กลิ่นเกมด้วยนะแบบเหมือนเรานั่งดูแบบเหมือนเรา control ทุกอย่างได้ด้วยอะเหมือนทุกคนเป็นเกมอยู่หรือทุกคนเป็น The Sims ปะ มันมีกลิ่น The Sims อะ
แค่เห็นเธอแล้วก็คิดไปไกลเธอน่าชื่ออะไร Where you going tonight ฉันไม่ว่าอะไรมันอยู่ด้วยกันก่อนไหมเธอทำให้
Gone nine ชอบมาก tonight gone nine
คนอื่นดูธรรมดาฉันก็คงจะไม่ลาตาเธอน่ะโคตรดูดี no
เราชอบซีนนี้มากอะแบบการแยกกันเต้นที่แบบอุ้ยชอบอะไรแบบนี้
แค่มันเซ็กซี่คืนนี้เหงาจัง I'm so lonely
เซ็กซี่
ถ้ามีเธออยู่ด้วยคงโอเค Yeah you make me crazy
ชอบเสียงมิวอนมากเราต่อด้วยเสียงพี่เจษคือแบบโอ้ อุ้ยทำไมอะ แป๊บนึงคุณเกิดอะไรขึ้นวู้ เจอแบบนี้ไม่รออู้หูก็ไม่ไหวโอ้โห ชอบซีนนี้มากเลยอ่ะแบบตัดดีมากเลยอ่ะตอนเนี้ยเนี่ย เนี่ย แบบแล้วก็แบบเป็นพี่เจษแล้วพี่เจษก็แบบมาโผล่ปิดลิฟต์ หล่อมากคือแบบถ้าเปิดลิฟต์แล้วเจอแบบนี้คือ นี่ก็ไม่กล้าเข้าไปหรอกนะ <laughs> นี่ก็คงแบบ <gasps> โอเคค่ะเชิญเชิญชั้นต่อไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เชิญพวกพี่ขึ้นไปเถอะค่ะหนูอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ แล้วตัดมาพี่จูคุณพี่ เนี่ยผมถึงบอกว่าเป็นเพลงที่ visual แบบตัด เอ็ม วี visual มากคือแบบ คือ ปังเงี้ยช็อกอ่ะ ดูดิดูการตัด เนี่ย โอ้โห เดินเข้างานปาร์ตี้แบบนี้คือ แล้วแต่แต่แต่น้องเจษน้องเอ้ยไม่ใช่น้องแท็น้องแท็มีความแบบเป็น baby ที่สุดในทีมอยู่นะแบบว่าเหมือนแบบเป็น baby ที่แบบมีความแบบแต่งตัวอาจจะสีสันมากกว่าพี่ชายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ ดูมีความเป็น baby ที่สุดในทีมอยู่
ใครจะไปทนจะไปทนเธอไม่ได้
อ่าแบบ มีการหลบโอ้โห แบบแคปยังไงก็รอดอ่ะ โอ้โห
ก็เธอเซ็กซี่ที่สุด
ก็เธอเซ็กซี่ที่สุดชอบว่ะ ว้าว visual มาก
ก็เธอเซ็กซี่ที่สุด
เธอเซ็กซี่ที่สุด
จะอยากลอง
ชอบ
เธอร้ายนะแต่อยากลอง
คือเพลง เธอร้ายนะแต่อยากลองดีปะ
ก็เธอเซ็กซี่ที่สุดจะร้ายนะแต่อยากลอง
อู้ เสียงพี่ไนท์
ไรนะก็มาลองที
ว้าว
Do what you wanna do เดี๋ยวนั้นมาคุยกันก่อน Here we go จะโอเคแล้วก็ไปกันต่อ เดี๋ยวนั้นมา
โอ้แววตาแววตาพี่จูแบบพี่
เดี๋ยวนั้นมาคุยกันก่อน Here we go จะโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เคแล้วก็ไปกันต่อ
เนี่ยเนี่ยจังหวะแบบ
นั้นมาเจอกันก่อน Here we go ใครมาทักให้มันรอไปก่อน
มันเราไม่ไหวเราไม่ไหวแล้ว baby ต้องทำยังไงให้เธอได้ be my shawty
ทำไมเธอน่ะไม่เจ็บทำไมเธอน่ะไม่ปวดทำไมเธอน่ะร้องแค่ว่า yeah yeah
โอ้ยชอบเสียงจัง
Be my shawty
ทำไมเธอน่ะไม่เจ็บทำไมเธอน่ะไม่ปวดทำไมเธอน่ะร้องแค่ว่า yeah yeah เธอคงเยอะทำไมฉันร้องว่า
Yeah
damn ฉันจะไม่ยอมให้ใครวิ่งเซ
Damn
Baby เธอไม่ธรรมดา like this
สีนี้สีนี้เลยสีนี้เลยสีที่ฉันยิ้มตรงนี้เลยแบบ Oh my god
ว่า damn ฉันจะไม่ยอมให้ใครวิ่งเซ
Damn โอ้
Baby เธอไม่ธรรมดา like this
ยิ้มสวยมากยิ้มน่ารักมากลูกแม่แบบคือปุ่นถึงบอกเลยว่าน้องแทนก็ยังมี character ความเป็นแบบ baby อยู่คือ baby forever for mommy คือ <laughs> baby อยู่ดีคือแบบคือต่อให้ทั้งเพลงเป็นแบบเพลงเซ็กซี่ขนาดไหนคุณแม่ก็ยังจะเห็นซี baby จากหนู <laughs> คือแบบนั้นอะแบบโอ๊ยน่ารักจัง
จะปล่อยจะไปคงจะทำไม่ไหว
เธอแบบนี้ไม่ร้องก็ไม่ไหว
จังหวะแล้วเขาแล้วเขาถ่าย slow แล้วเขาก็ทำภาพ slow อะ
เธอแบบนี้ไม่ร้องก็ไม่ไหว
เขาไม่ทำ slow หรือพี่พี่พี่ไนท์ทำ slow เอง <laughs> พี่ไนท์ทำ slow เองเนี่ยเลย
Baby เธอไม่ธรรมดา like this จะปล่อยจะไปคงจะทำไม่ไหว
วันนี้จะจบไหม
เธอแบบนี้ไม่ร้องก็ไม่ไหว
เนี่ย มันมีความแบบ มันมีความแบบโชว์ในงานปาร์ตี้มันมีกลิ่นแบบ ความสนุกอะเนาะ เราชอบมากเลย โอ้ ใครจะเต้นกับหนูได้อะลูก <laughs> ใครจะเต้นได้คะพี่ เชิญพวกพี่เต้นกันไปก่อนเลยหนูพัก
ใครจะไปทนจะไปทนทนไม่ได้
อ่ะชอบท่านี้แล้วก็ เออเออเออ อะไร
เธอเซ็กซี่ที่สุด
ร้ายนะแต่อยากลองดี
วู้
Hey do what you wanna do baby
เธอร้ายนะ
ก็มาลองที
So do what you
เพลงติดหูมากทุกคน
เดี๋ยวนั้นมาคุยกันก่อน Here we go เธอโอเคแล้วค่อยไปกันค่อยไปกันต่อ เดี๋ยวนั้นมาเจอกันก่อน Here we go ใครมาทักให้มันรอไปก่อน
มีความแบบ ไมเคิลแจ็คสันน่าจะถึงบอกว่ามันมีความแบบ มันมีดูเหมือนทันสมัยเหมือนดูสมัยใหม่แต่ก็มันก็มีกลิ่นความแบบเพลงเก่าๆด้วยอะไรเงี้ยชอบอะ
แบบไม่เป็นใครดู
โอ้โหจังหวะผมจังหวะแบบลมพัด
ใช่ รู้ไหมว่าฉันชอบมองเธ ที่สุดเลยไม่ได้ทำตัวเจ้าชู้แต่ห้ามใจไงไม่รู้
เนี่ย visual มาก
Cause I just wanna love you
ทุก คน โอ้ชอบเสียงพี่ไนท์
ใครจะไปทนจะไปทนทำไม่ได้
ใครจะทนทนจะทนจะได้
ขอเธอเซ็กซี่ที่สุดไรนะอยากลองดี Hey do what you wanna do baby เธอไรนะมาลองที
ไรนะ
So do what you wanna do yeah คุยกันก่อน here we go จะโอเคแล้วจะไปกันต่อ เดี๋ยวเรามาเจอกันก่อน here we go ใครมาทักให้มันรอไปก่อน
ตกลงคือหรือว่าเพลงนี้ไม่มี center อะคือบุญจับ center ไม่ได้เลยอะเป็นเพลงที่แบบ คือทุกคน มันมันเกลี่ย airtime ดีจนบุญไม่สามารถจับ center ได้จริงๆนะ เออตอนแรกเราคิดว่าเออวินเสร็จแล้วก็เหมือนพี่เจษแต่ก็เหมือนพี่จูแต่ แต่ก็เหมือนพี่ไนซ์ <laughs> แบบทุกคนเข้าใจว่ามันเป็น feel แบบว่าเราดูไปเรื่อยเรายังแบบเฮ้ยจับ center ไม่ได้เลยอะเพราะว่าแบบเขาเกลี่ยดีมากเลยอะ <coughs> เป็นเพลงที่แบบ คืออยากจะหยุดฟังใหม่ทุกๆท่อนเลยอะแบบรู้สึกว่าแต่ละท่อนมันมีความแบบสนุกเป็นของตัวเองอะมันเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงที่แบบ มีความเซ็กซี่แต่ก็มีความสนุกแบบ ทุกคนฟังได้ง่ายๆแบบเป็นเพลงแบบ ตอนแรกเราเราไม่คิดว่ามันเป็นเพลงแบบดูเป็นเพลงแบบ เออดูเป็นเพลงเก่าขนาดนี้นะแต่ว่ามันก็แบบมีกลิ่นความแบบเก่าๆอยู่แต่ก็มีความดูเป็นกลิ่นใหม่ๆผสมผสมกันไปอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญคือหล่อมากแบบ คือเป็น เอ็ม วี ที่แบบ หวานเสน่ห์โปรยเสน่ห์ที่สุดเลยโอเคค่ะทุกคนผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ในที่ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย